สื่อดังของอังกฤษ รายงานบาเยิร์นมิวนิคพร้อมที่จะทุ่มไม่อั้นในการกระชากตัวชาบี อลอนโซ่โดยการให้ค่าเหนื่อยที่จะเป็นผู้จัดการทีมที่ได้เงินมากที่สุดของ บุนเดสลีกา การที่บาเยิร์นมิวนิคพร้อมที่จะให้ค่าเหนื่อยชาบี อลอนโซ่ปีละ ยี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อมาเป็นเทรนเนอร์คนใหม่นั้นแสดงให้เห็นถึงความจริงจังและความต้องการอย่างมากของสโมสรในการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาทีมต่อไปในอนาคต การเสนอค่าเหนื่อยที่สูงขึ้นอย่างมากจากที่เขาได้รับกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนั้นไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นที่บาเยิร์นมีต่ออลอนโซ่เท่านั้นแต่ยังเป็นการยืนยันถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความสำเร็จและการมองหาการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับทีมในอนาคตอีกด้วย การที่อลอนโซ่จะกลายเป็นกุนซือที่ฟันค่าเหนื่อยเยอะที่สุดในประวัติศาสตร์ของบุนเดสลีกาหากเขาตกลงย้ายไปบาเยิร์นนั้นยังเป็นการบ่งบอกถึงศักยภาพและความคาดหวังที่สูงที่สโมสรมีต่อเขาในการนำทีมไปสู่ความสำเร็จในระดับที่สูงขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการแข่งขันในตลาดการซื้อขายโค้ชระดับสูงที่สโมสรต่างๆพร้อมที่จะลงทุนอย่างหนักเพื่อคว้าตัวผู้จัดการทีมที่พวกเขาเชื่อมั่นว่าสามารถนำพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จได้ สำหรับอลอนโซ่การตัดสินใจของเขาจะไม่เพียงแต่ขึ้นอยู่กับค่าเหนื่อยเท่านั้นแต่ยังรวมถึงโครงการและวิสัยทัศน์ของสโมสรที่เขาเลือกไปร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิคหรือลิเวอร์พูลหรือแม้กระทั่งการอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปการตัดสินใจของเขาจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าติดตามในตลาดซัมเมอร์นี้